สวัสดีค่ะ พบกับการเวกเล่าเรื่อง วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องคนดวงเฮงรับต้นปี มีอยู่สี่ราศีนะคะ ที่จะมีโอกาสได้รับโชคลาภก้อนใหญ่เลยล่ะค่ะ ร่ำรวยเงินทอง เริ่มต้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มาเปิดคนดวงเฮงกันค่ะ สี่ราศีที่เตรียมรับโชคใหญ่ในเดือนมกราคมนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมในช่วงที่ผ่านมา ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มีความสุขขึ้น ผลลัพธ์ของเรื่องงานก็จะชัดเจนนะคะ เริ่มกันที่ชาวราศีเมษหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ในด้านการงานชาวราศีเมษช่วงต้นปีนี้คุณจะมีการงานที่ดีนะคะ ต้องเตรียมตัวให้พร้อม อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ การงานของคุณมีแนวโน้มที่จะพัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะ แต่คุณก็จะต้องปรับตัวให้ทันกันด้วยค่ะ ด้านของการเงิน คุณมีรายจ่ายเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ก็เป็นค่าใช้จ่ายประจำที่คุณจะต้องจ่ายอยู่แล้วล่ะค่ะ ด้านของความรัก คนมีคู่ พวกคุณต่างก็คอยสนับสนุนกันและกันนะคะ และจะต้องมีช่วงที่คุณจะต้องพูดคุยกันเพื่อทำความเข้าใจกันบ้างนะคะ ราศีพฤกษ์หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน ในด้านการงานชาวราศีพฤกษ์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะเจอกับปัญหาที่ทำให้คุณต้องปรับตัวบ้างนะคะ งานที่ทำอยู่ก็อาจจะต้องใช้วิธีใหม่ๆเพื่อให้เกิดความสำเร็จ แต่คุณก็ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณทำได้อยู่แล้วค่ะ นี่เป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากสำหรับชาวราศีพฤกษ์นะคะ ด้านของการเงินก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาคุณค่ะ แต่คุณก็จะมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องรับผิดชอบเช่นกัน ด้านของความรักคนมีคู่ มีช่วงดีบ้าง หรืออาจจะมีความขัดแย้งบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ในด้านของการงาน ชาวราศีเมถุน คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในงานที่ทำมานานแล้วนะคะ ช่วงนี้ผลลัพธ์เรื่องงานของคุณจะเริ่มดีขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ แนะนำให้คุณทำบุญบริจาคเงินซื้อเครื่องมือแพทย์นะคะ เพื่อเป็นการเสริมดวงของคุณค่ะ ด้านของการเงินคุณก็จะมีรายได้เยอะขึ้น แต่คุณก็ควรจะต้องวางแผนการใช้จ่ายบ้างนะคะ เพราะเมื่อมีรายได้เข้ามามากขึ้น ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ ด้านของความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณดีค่ะ แต่คุณควรจะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์บ้างนะคะ ราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม ในด้านของการงาน ชาวราศีกรกฎคุณจะต้องวุ่นวายอยู่บ้าง ช่วงต้นปี คุณอาจจะต้องติดต่องานกับหลายฝ่าย และคุณอาจจะต้องจัดการกับภาระหลายอย่างด้วยนะคะ แนะนำให้คุณทำบุญบริจาคเสื้อผ้าหรือของใช้ให้กับผู้ยากไร้ค่ะ เพื่อเป็นการเสริมดวงของคุณนะคะ ด้านของการเงิน คุณเก่งในเรื่องของการหาเงินและการเก็บออมอยู่แล้วนะคะ และก็ยังจะมีค่าใช้จ่ายอยู่บ้างค่ะ ด้านของความรัก คนมีคู่ ช่วงนี้คุณเหมือนเป็นเพื่อนกันนะคะ ยังคอยช่วยเหลือและดูแลกันเสมอค่ะ ราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ในด้านการงาน ชาวราศีสิงห์ คุณมีความสำเร็จมากกว่าที่คุณคาดไว้นะคะ คุณอาจจะต้องเหนื่อยสักหน่อย แต่ผลงานของคุณออกมาดีเยี่ยมเลยค่ะ แนะนำให้คุณทำบุญถวายพวงมาลัยดอกไม้สด แด่พระประจำวันเกิดของคุณเองนะคะ เพื่อเป็นการเสริมดวง การเงิน คุณจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ จำนวนมันไม่มากนักนะคะ แต่ก็มีความมั่นคงดีค่ะ ด้านของความรัก คนมีคู่ คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันค่ะ มั่นคงและอบอุ่นเลยนะคะ ราศีกัน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม ในด้านการงาน ชาวราศีกันจะประสบกับความสำเร็จนะคะ แม้ว่าอาจจะต้องรอสักหน่อย แต่มาแน่ค่ะ แนะนำให้คุณทำบุญเลี้ยงอาหารเด็กด้อยโอกาส เพื่อเป็นการเสริมดวงนะคะ ด้านของการเงิน ชาวราศีกันจะมีการเงินที่ดีเลยล่ะค่ะ รายได้เข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ หากคุณวางแผน คุณจะยิ่งเสริมรายได้เข้าไปอีกเลยล่ะค่ะ ด้านของความรัก คนมีคู่ความสัมพันธ์ของคุณดีค่ะ ดูเรียบง่ายนะคะ แต่ก็มั่นคงค่ะ ราศีตุลหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ในด้านของการงานชาวราศีตุลคุณจะพบกับความสำเร็จนะคะ หากคุณต้องการที่จะทำอะไรควรจะรีบทำเลยค่ะ ถ้าลงมือทำในช่วงที่ดวงดีเช่นนี้ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แนะนำให้คุณทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเป็นการเสริมดวงของคุณค่ะ ด้านของการเงินคุณก็มีโอกาสที่จะมีรายได้ที่ดีขึ้นจากความพยายามของคุณเองนะคะ ด้านของความรักคนมีคู่ก็ยังรักกันดีค่ะ มั่นคงดีนะคะ ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ในด้านของการงานชาวราศีพิจิก จะมีความก้าวหน้าและสมหวัง และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ คุณจะต้องเหนื่อย ซึ่งจะแลกมาได้ด้วยผลลัพธ์อันดีค่ะ แนะนำให้คุณทำบุญถวายยารักษาโรคให้กับพระสงฆ์นะคะ เพื่อเป็นการเสริมดวงของคุณค่ะ ในด้านของการเงิน ชาวราศีพิจิก การเงินของคุณดีมากเลยนะคะ เรียกได้ว่าคุณเตรียมตัวรับทรัพย์ได้เลยค่ะ ด้านของความรักคนมีคู่ คุณอาจจะต้องมีการงอนกันบ้าง แต่คุณก็รักกันดีนะคะ ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสาม มกราคม ในด้านของการงาน ชาวราศีธนูคุณดวงดีมากนะคะ คุณจะก้าวหน้าไม่ว่าคุณทำงานประเภทไหนก็ตาม แนะนำให้คุณทำบุญถวายร่มแด่พระภิกษุค่ะ เพื่อเป็นการเสริมดวงของคุณนะคะ ส่วนทางด้านการเงิน คุณก็มีโอกาสได้กำไรจากการลงทุน แต่ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นการลงทุนในระยะยาวนะคะ ด้านของความรักคนมีคู่ คุณช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวกันอยู่ค่ะ เพื่อให้ครอบครัวของคุณมีความมั่นคงนะคะ ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ในด้านของการงาน ชาวราศีมังกร คุณจะต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นจากภาระที่เพิ่มขึ้นนะคะ คุณอาจจะต้องแก้ไขปัญหาบางอย่าง แต่สักพักหนึ่งคุณจะผ่านไปได้ค่ะ แนะนำให้คุณทำบุญถวายอาสนะสงฆ์สำหรับนั่งสมาธิ เพื่อเป็นการเสริมดวงของคุณค่ะ ด้านของการเงิน การเงินของคุณดีนะคะ แม้จะไม่ได้มีก้อนใหญ่เข้ามา แต่คุณก็จะมีรายได้เข้ามาหาอย่างสม่ำเสมอค่ะ ด้านของความรัก คนมีคู่ ความรักของคุณราบรื่นดีค่ะ ราศีกุม หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม ในด้านของการงาน ชาวราศีกุม ช่วงนี้ปัญหาของคุณคลี่คลายออกแล้วนะคะ คุณจะรู้สึกว่าโล่งอกโล่งใจเลยล่ะค่ะ ในช่วงนี้คุณจะประสบความสำเร็จจากการทำงานอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แนะนำให้คุณทำบุญมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กเรียนดีแต่ขาดแคลนนะคะ เพื่อเป็นการเสริมดวงของคุณค่ะ ในด้านของการเงิน การเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะคะ หากคุณขยันทำงาน คุณก็จะยิ่งได้รับผลตอบแทนที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ด้านของความรัก คนมีคู่ คุณมีช่องว่างระหว่างคุณกับคนรัก เนื่องมาจากการทำงานนะคะ ราศีมีน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน ในด้านของการงาน ชาวราศีมีน คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ แม้ว่าคุณอาจจะต้องเผชิญกับงานหนัก แต่เมื่อผ่านไปคุณจะพบกับผลลัพธ์ที่น่าพอใจทีเดียวค่ะ ด้านของการเงิน คุณก็จะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แต่คุณก็ควรจะต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดีด้วยค่ะ เพราะคุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะคะ ด้านของความรัก คนมีคู่ คนรักจะอยู่เคียงข้าง และสนับสนุนคุณค่ะ ความสัมพันธ์จึงมั่นคงและเต็มไปด้วยความรักนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากหมอไก่พอพาทินีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ